สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อนี้ก็คือ เขาจะบอกรักนะคะคุณไหมนะคะ ช่วงไหนเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไพ่จะออกอะไรบ้างสำหรับใครที่ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ที่1สีฟ้ากองที่2สีเขียวและกองที่3สีม่วง ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อาจจะดูส่วนตัวมาดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยบางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร ก็มาเปิดใจมาดูกันที่นี่ได้จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากแค่ไหนหรือเรื่องที่คุณไม่กล้าปรึกษาใครได้หมดเลย นะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึง เหมือนกับคนคิดจะบอกรักแต่ก็กลัวยังไงก็ไม่รู้นะ The Fool อาจจะแบบว่าเป็นคนที่โสดมานานแล้วหรือเปล่าหรืออยู่กับตัวเองมานานนะคะ หรือเป็นคนที่มีอีโก้แต่ก็มีความรู้สึกให้กับคุณนะ คุณเหมือนจะได้ควีนถือถ้วยนะคะ ออกมาด้วย เท่าที่อ่านดูนะสำหรับคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่อะถามว่าเขาจะบอกรักคุณไหม เขาจะบอกนะคะ แต่ค่อนข้างจะใช้เวลาในการ คุยกับคุณนานมากๆพอสมควรเหมือนกัน แต่เดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งอะเขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกคุณนะคะว่า เขาเนี่ย เหมือนจะบอกรักคุณจะขอคุณเป็นแฟนเหมือนมันจะแบบอดทนไม่ได้อดไม่ได้แล้วก็พูดออกมาเองอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันจะเป็นอะไรที่แปลกอยู่เหมือนกัน <laughs> ซึ่งอันเห็นว่าแปลกนะแต่คนคนนี้อันเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ตัวตัวเองบางทีคุณอาจจะคาดเดาความคิดเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าคนคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเขาแบบบางทีท่าทางเขาเหมือนอยากจะเข้าหาเราแต่คำพูดเหมือนไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้สนใจเรา อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าบอกไว้เลยในความรู้สึกเขาเนี่ยค่อนข้างจะชอบคุณมากๆเลย มีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณ มีความรู้สึกแบบอยากจะ อยู่กับคุณ อยากจะแต่งงานกับคุณ อยากจะใช้ชีวิตกับคุณนะคะ อยากจะสร้างบ้านสร้างครอบครัวไปด้วยกันกับคุณ คิดเหมือนกับคิดการไกล คิดถึงอนาคตในวันข้างหน้าค่อนข้างสูงเลย เพราะฉะนั้นกองที่1แอนบอกเลยนะคะ ว่าคนนี้เขาจะบอกรักคุณนะคะ แต่แค่ว่าไอ้เวลาจังหวะเนี่ยมันอาจจะคาดเดาไม่ได้นะคะ ซึ่งบางคนแอนมองว่าอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ เพราะว่ามันมาถึงแบบ อุปสรรค มันเหมือนกับเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะบางคนผ่านอะไรมาเยอะ บางคนอาจจะรอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็อีกไม่นานที่เขาเนี่ย จะบอกความรู้สึกกับคุณนะคะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะต้องให้เวลาเขาอีกสักพักหนึ่ง เขาจะต้องการแบบ ยังอยากทำความรู้จักกับคุณไปมากกว่านี้ ยังอยากใช้เวลากับคุณในลักษณะคนคุยอะไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ อีกสักระยะหนึ่ง เรียกว่าระยะหนึ่งดีกว่านะคะ มันไม่ได้นานมากหรอก แต่ก็เป็นหลักเดือนอยู่ <laughs> นะคะ แล้วเขาอาจจะ เริ่ม เขาเรียกอะไร เขาก็ถึงจะเริ่มที่จะ บอกรักคุณหรือบอกชอบคุณ บางคนก็อาจจะบอกชอบก่อนเนาะ แล้วค่อยไปบอกรัก มันจะเป็นที step นะคะ มันจะเป็น step ของมันเลย แต่ยังไงคนนี้ก็มีใจให้กับคุณ ยังไงก็บอกรักคุณแน่นอนเท่าที่แอนเห็นนะ เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รักตัวเองมากนะคะ หรือทำเพื่อตัวเองมาก แต่เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเขาจะเปิดใจนะ ตอนนั้นคุณอาจจะรู้สึกไม่ได้สนใจอะไรเขามากแล้วก็ได้ เพราะช่วงที่เขาจะเข้าหาคุณจะเป็นช่วงที่แบบคุณเหมือนไม่ได้สนใจเขามากแล้ว มันเป็นเหมือน runner กับ chaser เลย พอคุณสนใจเขา เขาก็ทำตัวแบบร่าเริงนะคะ ไม่ได้สนใจคุณ แต่พอคุณเริ่มไม่ได้สนใจเขาเนี่ย เขาก็จะเหมือนวิ่งเข้าหาคุณนะคะ แต่บอกเลยว่าเขาเนี่ยจะบอกรักคุณแน่นอน แต่ช่วงเวลาก็ไม่สามารถคาดเดาได้ บางคนก็อาจจะเร็วๆนี้ บางคนก็อาจจะอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้คุณรักตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองไปก่อนนะ ไพ่บอกว่าให้เชื่อนะคะ เชื่อได้เลยว่าเขาเนี่ยรักคุณจริงๆนะคะ คุณสามารถไว้ใจคนคนนี้ได้นะคะ คุณเชื่อคนคนนี้ได้ไพ่ออกมาลักษณะนี้ก็ถือว่าโอเค เชื่อใจได้อะไรได้นะคะ แล้วก็ขอให้รอ อดทนรอกับจังหวะอีกนิดนึง กับเวลาอีกนิดนึง เดี๋ยวเขาจะบอกรักคุณ เดี๋ยวเขาจะเหมือนความในใจเขาอ่ะ มันจะค่อยๆออกมาเอง แอนมองว่าเขาเป็นคนที่คิดเยอะ แล้วก็ปากไม่ตรงกับใจนะคะ แต่ใจเขาเนี่ยจะเริ่มไม่ไหว มันเริ่มมีความรู้สึกมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็บอกไว้เลยว่าเขาเนี่ย คุณสามารถเชื่อใจคนคนนี้ได้ เดี๋ยวถึงเวลาเขาจะบอกรักคุณเองนะคะ แต่ช่วงเวลาอย่างที่บอกนะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟหรือเปล่า เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือคนที่เกิดในเดือนนี้ก็ได้นะ แต่บอกไว้เลยว่าเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ เรียกไงเดียวเหมือนกับ เดี๋ยวถึงเวลาเขาจะเป็นฝ่ายแบบ พูดเองนะคะ เป็นฝ่ายเข้าหาคุณเอง เป็นฝ่ายบอกรักคุณเองนะคะ ตอนนี้ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่รักอะ หรืออะไรก็ตามมันเป็นการโกหกนะ เขาแค่หลอกความรู้สึกตัวเอง แต่เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเขาจะหลอกความรู้สึกตัวเองได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวเขาก็ต้อง บอกเดี๋ยวเขาก็ต้องเปิดใจยอมรับ เดี๋ยวเขาก็ต้องพูดความจริง ตอนนี้ถ้าเขาบอกเขาไม่ได้สนใจคุณ ไม่ได้ชอบคุณ เขาเฉยๆเนี่ย เขากำลังโกหกคุณอยู่นะคะ บอกเลย เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของระยะทาง หรือไม่ก็จะมีเรื่องของอุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง งานเขายังไม่เข้าที่เข้าทาง อยู่กันคนละทิศคนละทางนะคะ มีปัญหา หรือแบบว่าบางทีทำงานที่เดียวกันไม่สามารถเป็นคนรักกันได้อะไรเงี้ย หรือเขายังไม่กล้าเปิดใจให้กับคนใหม่ อาจจะเพิ่งอกหักมาอะไรประมาณนี้ได้หมดเลย หลายสาเหตุหลายปัจจัย แต่สำหรับคุณได้ให้บ้านนะคะ เขาอยากจะอยู่ใกล้คุณมากเลยอะ ถึงจะมีระยะทาง ระยะห่างนะคะ แต่เขาอยากอยู่ใกล้คุณ เขาอยากอยู่กับคุณ เขาอยากอยู่ด้วยกันกับคุณ เขาอยากเป็นแฟนคุณนะคะ ประมาณนี้ เขาอยากแบบเป็นมากกว่าเพื่อนแน่นอน เป็นมากกว่าคนคุยแน่นอนนะคะ ถือว่าดีนะกองที่หนึ่ง แต่ต้องแบบทำใจในเรื่องของแบบ กว่าเขาจะพร้อมอะค่ะ กว่าเขาจะพร้อมแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ take action หรือเข้ามาบอกรักคุณเองนะคะ ถือว่าดี ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวทักมาดูได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าปรึกษาใครนะคะ ไม่กล้าไปพูดคุยกับใคร เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากแค่ไหนก็มาดูกันที่นี่ได้จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ confirm ให้กับคุณด้วยนะคะว่า บางอย่างเราต้องการการ confirm ก็จะได้ confirm ให้ได้ โอเค The Hangman นะคะ ออกมาเลยใบแรก Strength ไพ่ไม่ค่อยเด่นเลยนะ The Devil ไพ่ Energy ติดลบทั้งนั้นเลยอะ เจ็ดถ้วยนะคะ คุณเป็นแค่ตัวเลือกเขาหรือเปล่าเนี่ย 3 ดาบ นะคะ Energy ไพ่คุณติดลบจริงๆ 6 เหรียญ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ แอนมองว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อน เขาคิดกับคุณแค่ คนที่ เข้ามาในชีวิตอะ แค่คนรู้จัก แค่คนคุย เขาไม่ได้คิดที่จะบอกรักคุณนะ เขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปนอกเหนือจากคนคุย เขาแค่รู้สึกว่าคุณเข้ามาทำให้เขารู้สึกดี คุณช่วยเหลือเขาได้ คุณ support เขาได้ นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่เขารู้สึกแบบอยากจะ ติดต่อคุณ อยากจะอยู่กับคุณ อยากจะให้เวลากับคุณนะคะ ใครที่เลือกกองที่2ทำใจเลยนะ ไม่ได้เป็น มันจะไม่ได้ออกมาดีอย่างที่คุณต้องการหรือที่คุณคิดนะคะ คุณกำลังโดนเขาหลอกใช้นะคะ คุณกำลังโดนเขาแบบว่า เอาเปรียบ นะคะ แล้วอย่างคุณและเขาอาจจะเป็นคู่คามิกด้วยซ้ำ ให้ปีศาจออกมา ให้การทำบุญก็ออกมาด้วยนะคะ อาจจะเป็นการเป็นไปได้ที่คุณและเขาเนี่ย ต้องมาเจอกันก็เพราะว่า มันเป็นกรรมเนาะ เราเคยมีกรรมต่อกันนะคะ เราเลยต้องมาเจอกัน หรือเรียกว่าจริงๆไม่ค่อยอยากใช้คำนี้นะ อยากจะเรียกว่าเป็นบทเรียนที่เราจะต้องเจอดีกว่า เพราะทุกบทเรียนเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่าง ทำให้เราได้ประสบการณ์บางอย่าง แล้วเราจะได้ไม่เจอบทเรียนแบบนี้อีกนะคะ แต่บอกไว้เลยว่า ยิ่งสำหรับใครบางคนที่ดีลกับคนคนหนึ่งเป็นระยะเป็นหลักปีแล้ว คุณต้องปล่อยแล้วนะ ถ้าคุณรู้จักคนคนนี้มาหลายเดือน แล้วก็ถึงเวลาที่คุณต้องปล่อยนะ เพราะเขามองแค่คุณเป็นตัวเลือกเป็นแค่ช้อยหนึ่งเท่านั้นเอง เขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับคุณ และอย่างเขาก็มีคนอื่น หรือคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ หรือเขาก็ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าคุณนะคะ บางทีเราต้องดูด้วยนะว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีแฟน มีเจ้าของ มีอะไรอยู่แล้วนะคะ แต่คนนี้จะทำให้คุณเสียใจนะคะ คุณได้ไพ่ flirt เข้ามาเล่นๆ ได้มีความรู้สึกว่าคนคนนี้เชื่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เขาพูดนะคะ พยายามอย่าไปเชื่อ อย่าเขามีปัญหานะ แล้วคุณเหมือนจะได้ไพ่ playfulness นะคะ ด้วย เห็นไหม เหมือนเข้ามาเล่นๆ เข้ามาไม่ได้จริงจัง เข้ามาไม่ได้จริงใจนะคะ ไม่ได้เข้ามาที่จะบอกรักคุณ แต่เข้ามาแค่จะ เอาพลังงานดีๆจากคุณ หรือความรู้สึกดีๆจากคุณเท่านั้น หรือมาเอาผลประโยชน์จากคุณ บางคนก็เป็นเรื่องเงิน บางคนก็เป็นเรื่องเวลานะคะ อยู่กับคุณเรารู้สึกดี อยู่กับคุณเรารู้สึกว่าคุณ healing เขาได้นะคะ แต่ออนมองว่าเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับเงินนะคะ หรือผลประโยชน์อะไรบางอย่าง คุณอาจจะช่วยเหลือเขาหรือเปล่าในเรื่องการเงิน คุณอาจจะคอย support เขาหรือเปล่า คุณให้กำลังใจเขา มันคือสิ่งที่เขาต้องการ มันก็เลยเป็นจุด เหตุที่ว่า เขาเนี่ย เลือกที่จะอยู่ตรงนี้กับคุณนะคะ เพราะตรงนี้นั่นเอง เพราะผลประโยชน์บางอย่าง เพราะความรู้สึกดีๆที่คุณมอบให้กับเขาบางอย่าง ไพ่บอกว่าเดี๋ยวในวันข้างหน้าเนี่ย นอกจากว่าเขาจะไม่บอกรักคุณนะคะ ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณแล้ว เขายังคิดที่จะแบบ ไปคบหากับคนอื่นแบบเปิดเผยให้คุณเห็นด้วยนะ มันจะมีอะไรที่แย่ๆขึ้นมาด้วย ซึ่งแอนก็ไม่ค่อยอยากจะพูดตรงนี้มากสักเท่าไหร่นะ มันเป็นเรื่องของในวันข้างหน้าที่เขาจะเปิดตัวหรือคบหาดูใจกับคนอื่น แต่คนคนนั้นจะไม่ใช่คุณนะคะ เนี่ยไพ่บอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดจะเลือกคุณตั้งแต่แรก เขาแค่มองว่าคุณยังอยู่ในชีวิตเขา คุณยังไม่ได้ตัดเขาออกไป เขาก็เลย เขาเรียกอะไรนะ เขาก็เลยแบบยังเลือกที่จะอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าคุณไม่ได้ตัดเขา แอนมองว่ากองที่2เนี่ยคุณจะต้องตัดคนคนนี้ออกไปเองนะ เพราะว่าบอกเลยเขาไม่มีทางบอกรักคุณ แล้วอีกอย่างถ้าเขาพูดว่ารักคุณง่ายอ่ะ บอกเลยนะคะ คนคนเนี้ย ถ้าเจอกันครั้งแรกแล้วบอกรักคุณอ่ะ เป็นคนที่เจ้าชู้กะล่อนนะคะ เป็นคนที่ไม่จริงจังไม่จริงใจนะคะ แต่ว่ามันเป็นคนที่จะต้องเข้ามาในชีวิตคุณ มันเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องมาเจอกันมาชดใช้ มาต้องมาเรียนรู้นะคะ คุณได้ไพ่ไซเคิลนะคะ เป็นไพ่ energy ประมาณว่ามันเป็นอะไรที่จะต้องเกิดขึ้นในโชคชะตาคุณเนี่ย มันเป็นคาม่าจริงๆนะคะ มันเป็นอะไรที่จะต้องทำให้คุณเนี่ย มาเหมือนปลุกจิตวิญญาณคุณหรือมากระตุ้นอะไรบางอย่างคุณ บางทีคุณใจดีเกินไป คุณชิลเกินไป คุณ ให้ใจคุณง่ายเกินไปนะคะ มันก็เลยจะต้องเป็นบทเรียนให้คุณว่าเวลาจะคุยกับใคร หรือเวลาจะเลือกใคร หรือเวลาเพิ่งเจอใครอ่ะ อย่าเพิ่งไปใจดี อย่าเพิ่งไปเร่งรีบ ค่อยๆดู อย่าใจร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ คุณได้ไพ่โนนะคะ ชัดเจนเลยว่าเขาจะไม่มีทาง บอกรักคุณแน่นอน เพราะว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นกับคุณตั้งแต่แรก สำหรับบางคนแอนมองว่าคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน อันนี้คือควรที่จะตัดความสัมพันธ์เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดีลกับราศีนี้ก็คือคุณก็ต้องพิจารณาแล้วว่า ถ้าคนที่เขารักเราจริงอ่ะ เขาไม่คง เขาควร เขาไม่มาเล่นกับเวลาของเรานะคะ เขาคงไม่มาเล่นกับความรู้สึกของเรานะคะ ยังไงก็ตามเนาะ กองที่2นะคะ แอนมองว่า มันเหมือนกับเข้ามาแค่เล่นๆนะคะ เขาก็เลยไม่มีทางที่เขาจะพูดรักหรือบอกรักกับคุณ หรือถ้าเขาเคยบอก มันเป็นอะไรที่ไม่ได้มีความหมายอยู่ในนั้น มันเป็นแค่คำพูด ที่ว่างเปล่านะคะ แค่นั้นเองจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ก็ออกมาชัดเจน ถ้ามันอาจจะต้องเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเข้มแข็งแล้วก็ เป็นคนบอกเลิกหรือออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้แล้วนะคะ มันจะไม่มีทางดีไปกว่านี้ มันจะมีแต่แย่แล้วแย่อีกยิ่งคุณยิ่งอยู่ มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกแย่เศร้าและอาจจะเจอเหตุการณ์ที่คุณไม่อยากจะเห็นจนสุดท้ายคุณก็ต้องปล่อย คุณไม่ปล่อยเขาในตอนนี้คุณก็ต้องปล่อยเขาในวันข้างหน้านะคะ แต่ถ้าออกจากคนนี้แอนมองว่ากรรมคุณจะหมด คุณจะไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก สิ่งที่คุณจะเจอต่อไปนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะเพราะแอนเห็นผึ้งเนี่ยมันก็คือมันจะมีความหวานรออยู่แล้วนะคะ จะมีอะไรที่มันแบบสวีทที่มันหวานที่มันดีเนี่ยรอในวันข้างหน้า อันนี้มันอาจจะเจ็บนะ คุณอาจจะโดนผึ้งต่อยในรอบนี้ แต่ครั้งหน้าคุณจะได้แบบกินน้ำผึ้งแทนแล้วนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมี2ด้านนะคะ เราอาจจะต้องเจอด้านที่แย่ก่อนที่จะไปเจอด้านที่ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนนี้นะ คนนี้อาจจะเข้ามาสอนคุณว่าชีวิตไม่ได้ง่ายนะคะ บางครั้งมันก็เจ็บ บางครั้งมันก็ต้องอดทนนะคะ บางครั้งเราก็ต้องก้าวผ่านให้ได้ แต่คนข้างหน้าไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาสอนคุณอย่างนี้ หรือคุณจะต้องมาเรียนรู้อะไรอย่างนี้ คนข้างหน้าอาจจะมาสอนคุณด้วยการ take care ดูแลนะคะ การที่แบบความสวีทนะคะ ในความรักในชีวิตมันก็เจอได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะ คุณต้องเปิดใจนะ เปิดใจให้กับคนใหม่นะคะ แล้วก็รักตัวเอง แล้วก็ move on จากคนนี้ได้แล้ว เพราะเขาไม่มีทางที่จะบอกรักคุณแน่นอน หรือจริงจังกับคุณแน่นอนนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2 เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3 ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง sensitive นะคะ หรือจะเป็นเรื่องที่ มากน้อยแค่ไหนเนาะ เป็นเรื่อง sensitive มากๆ หรือเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครนะคะ ไม่รู้จะเปิดใจ ไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่รู้จะคุยกับใครนะคะ ก็มาเปิดใจมาคุยมาดูกันที่นี่ได้นะคะ ประมาณนี้เลย จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก นะคะ ให้กับคุณ โอ้ King of Wands The Star นะคะ Death อะไรเนี่ย Ace of Wands นะคะ ขออีกสักใบ The Lover นะคะ มีความรู้สึกว่าต้องดึงอีกหนึ่งใบแล้วได้ไพ่ The Lover ด้วย จริงๆกองนี้ออกมาดีมากนะคะ เขาจะบอกรักคุณนะคะ เขาจะ take action เขาจะพูดคำนี้ แต่มีความรู้สึกว่า10ดาบออกมาให้แอนเห็นบางทีคุณคิดมากไปหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะแบบเป็นคนบ้างานติดงาน ทำแต่งาน ไม่มีเวลาให้ บางคนอาจจะดีกว่าคนต่างชาติชาวทางไกล มีความแตกต่าง twin flame นู่นนี่นั่นนะคะ เขาเป็นคนที่บ้างานทำงานเยอะ เอางานเป็นหลัก เอาความมั่นคงเป็นหลัก ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ เพราะการที่เราไม่ได้รับเวลา หรือไม่ได้เวลาในสิ่งที่เราต้องการ หรือกับใครที่เราต้องการ เราก็มักจะคิดว่า เอ๊ะ เขาไม่น่าจะรักเรา เขาไม่น่าจะต้องการเรา เมื่อกี้อันมันเห็น10ดาบนะ แต่มันไปไหน หรือเป็นของกองอื่น นะคะ แต่ แต่ว่ายังไงก็ตามนะ ขอสตันแป๊บนึง นั่นสิ อ๋อ แสดงว่าตอนเคลียร์ไพ่เห็น คือไพ่บอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณได้ใต้สำรับคุณได้ True Love ด้วยนะคะ คือเอาเป็นว่ากองเนี้ย เหมือนไพ่ตอนแรกอยากจะออกมาให้แบบแอนเห็นว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ เขาอาจจะยุ่งกับงาน เขาไม่ได้มีคนอื่น เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ คุณมั่นใจเขาได้เลย เขาเป็นคนที่รักใครรักจริง คบใครคบนาน อยู่กับใครแล้วจะรักแต่คนนั้น และมีเพียงแค่คนเดียวนะคะ เป็นไพ่ The Lover ทำให้แอนเห็นว่าคุณและเขาเนี่ย เกิดมาเพื่อกันและกัน คุณเป็นดวงจิตดวงวิญญาณเดียวนะคะ เขารักคุณมาก จริงๆเขาแบบเขาเป็นรักแท้คุณเลยก็ได้นะ สำหรับบางคนก็จะเป็นคู่ twin flame เขาจะเป็นรักแท้เป็นคู่ twin ของคุณ เขาจะเป็นคนที่คุณได้แต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วย แต่อย่างที่บอกคนคนนี้อาจจะทำแต่งานไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับคุณนะคะ มันเลยทำให้คุณเนี่ยคิดมากว่าคุณได้แต่ไพ่ดีๆเนี่ย very soon นะคะ อีกไม่นานเขาจะบอกรักคุณด้วย อันคิดว่า คิงถือไม้เท้า Ace of Wands เนี่ยออกมาก็คือการเริ่มต้นมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หรือเพิ่งจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ ที่ผ่านมา <laughs> ให้บอกว่าคุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมที่จะได้รับ ความชัดเจนจากคนนี้แล้วนะ <laughs> มันเร็วมากเลยเนี่ย มันเร็วจริงๆนะคะ ภายใน1อาทิตย์1เดือนประมาณนี้เนาะ ไม่เกิน1เดือน 1วันจนถึงเนี่ย โอ้โห อีก <laughs> in the week in the few week <laughs> within the few week อันพูดไม่ออกเลย อันพูดไม่ได้เลย พูดไม่ชัดเลย พูดไม่ถูกด้วย มันเร็วมากกองเนี่ย บางคนก็หลักเดือน นะคะ ก็อาจจะหลักอาทิตย์ถึงหลักเดือน แต่อันที่ว่าไม่น่าจะเกิน1เดือนเนาะ เขาจะบอกรักคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะดีลกับใครก็ตาม เดี๋ยวเขาจะติดต่อ เขาจะทักมา เขาจะบอกรักคุณ เขาจะขอคุณเป็นแฟน เขาจะขอความชัดเจน ขอคอมมิตเมนต์กับคุณอะไรต่างๆนานาได้หมดเลย เพราะฉะนั้นแอนมองว่าคนคนนี้ ได้หลงรักคุณไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมีคนอื่น เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องทำงานหรือมีความรับผิดชอบในชีวิตสูงในช่วงจังหวะที่คุณต้องมาเจอกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ เขาเนี่ย จะบอกรักคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่แบบมันเร็วมากจนคุณแบบคิดไม่ถึงนึกไม่ถึงเลย เพราะไพ่ก็ขึ้นหลักอาทิตย์หลักเดือน แล้วก็คุณก็พร้อมที่จะได้รับรู้ตรงนี้แล้วอะได้ยิน คุณจะต้องได้ยินคำนี้แล้ว ส่วนใครที่ห่างหายไปเดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ แล้วก็ซุนนะคะ ซุน อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นาน แต่อย่าไปคาดหวังนะ บางทีความคาดหวังเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างล่าช้าออกไปได้เหมือนกัน แต่เท่าที่แอนดูกองที่3ไม่มีอะไรมากเลย ถ้าใครคิดมากก็คือคุณคิดไปเองนะคะ เปิดใจซะ อย่าคิดมากนะคะ คุณกำลังจะดึงดูดความรักที่ดีที่ใช่ อาจจะเป็นกับคนชาวธาตุลม ธาตุลม <laughs> ธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลมหรือเปล่าก็ได้นะ ธาตุน้ำก็จะมี มีนกรกฎพฤศจิกนะคะ ธาตุลมก็จะมีกุมตุลมิถุน เอานะ 3 สองธาตุนี้นะคะ จะเด่นมากๆเลยสำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะ ถ้าเกิดคุณดิวกับชาวธาตุนี้ก็คุณมาถูกกองแล้ว อาจจะดูว่าเขานิ่งเขาเฉยเขาเมินเขาไม่สนใจ เดี๋ยวเขาก็กลับมาพร้อมกับการเปิดใจ กลับมาพร้อมกับอยากจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วย กลับมาที่จะบอกรักคุณนั่นเองนะคะ เขาไม่ได้หนีไปไหนนะคะ เขาไม่ได้มีคนอื่น หรือบางคนเนี่ยอันเห็นนะบางเคสเนี่ยพลังงานขึ้นให้ว่าใช่เขากับคุณอาจจะเป็นคนคุยกันนะคะ แล้วเขาอาจจะมีตัวเลือกอื่น แต่เขาได้คุยทุกกับ ทั้งคุณทั้งคนอื่นแล้วอะเขารู้ใจเขาแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาต้องการ คุณคือคนที่เขาปรารถนา ไม่ได้มีคนอื่นเลยนะคะ แล้วแอนบอกเลยว่าคนคนนี้เวลาเขาซื่อสัตย์เขารักใครเขารักจริงนะ แต่ถ้าเขายังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีใครที่อยู่ในใจเนี่ย เขาจะแบบ เหมือนกับเรื่อยๆอะทำตัวเหมือนดูเหมือนคนเจ้าชู้ คนไม่ใส่ใจ คนไม่จริงจัง แต่ถ้าเกิดรักใครขึ้นมาแล้วจะรักเดียวใจเดียว จะซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะแบบคิดถึงการที่แบบไม่ได้คิดแค่จะเป็นแฟนอะ อยากสร้างครอบครัว อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย อยากจะแบบมีลูกนะคะ อะไรอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ แล้วก็คนคนนี้จะเป็นคนที่บ้าแต่งานทำแต่งานด้วย มันก็เลยแบบหลายๆปัจจัยทำให้ทุกอย่างรู้สึกแบบ มันจะใช่หรอ มันจะจริงหรอ นะคะ นะ แต่ว่ายังไงก็ตามมันมองว่ายังไงเขาจะเปิดใจกับคุณแน่นอน เหมือนแล้วก็เหมือนมันก็เป็นช่วงเร็วๆนี้ด้วย ใกล้ๆนี้ด้วยนะคะ ไม่ได้นานเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกรักคุณ เดี๋ยวเขาจะเปิดใจกับคุณ เดี๋ยวเขาก็จะ พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับคุณแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นกองที่3แอนมองว่าทั้งเร็วสุด ทั้งดีสุด ทั้งชัดเจนสุดเลยนะคะ ก็ให้เราเนี่ย รักตัวเองใช้ชีวิตของเราไป อย่าไปเฝ้ารอนะ เดี๋ยวมันจะมาแบบเซอร์ไพรส์เองนะคะ กองนี้ก็ถือว่าออกมาดี เขาจะรักคุณ เขาจะบอกรักคุณ เขาจะ บอกความในใจคุณแน่นอน เขาจะเปิดใจกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นดีแน่นอน ส่วนใครที่หายไปเดี๋ยวก็กลับมา ไม่ต้องคิดมากนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3 ก็ขอเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ